สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโปรเน็ต เอ ไอ เอส วันทูคอล สำหรับซิมที่เปิดใช้ใหม่ เป็นแบบซิมเติมเงิน ไม่อั้นไม่ลดสปีด มีโทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ มีโปรให้เลือกอยู่สองโปรนะคะ มีโปร สี่ เมกและ สิบห้า เมกนะคะ ทั้งสองโปรนี้เป็นโปรรายเดือนใช้งานได้ สามสิบ วันค่ะ และมีต่ออายุอัตโนมัติ สามสิบ วัน นานถึง หก เดือน โปรแรกที่จะนำเสนอก็คือโปร สี่ เมกนะคะ ค่าบริการอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช้งานได้ สามสิบ วันนะคะ กดสมัครที่ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งสองศูนย์ดอกจันสองเก้าแปดสามศูนย์สองสี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ นี่ก็คือโปร สี่ เมกใช้งานได้ สามสิบ วันค่ะ ต่อไปก็เป็นโปร สิบห้า เมกนะคะ ค่าบริการอยู่ที่ สองร้อย บาท รวมภาษีแล้ว ใช้งานได้ สามสิบ วันต่ออายุ สามสิบ วันนานถึง หก เดือนนะคะ กดสมัครที่ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งหกศูนย์ดอกจันสาสองเก้าแปดสามศูนย์สองสี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ นี่ก็คือโปร สิบห้า เมกใช้งานได้ สามสิบ วันค่ะ โปรเน็ตซิมใหม่ของ เอ ไอ เอส วันทูคอล เป็นแบบซิมเติมเงิน ไม่อั้นไม่ลดสปีด มีโทรฟรีทุกเครือข่ายค่ะ เป็นรายเดือนใช้ได้ สามสิบ วัน นี้ก็ขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ท่านรับชมรับฟังคลิปนี้จนตลอดมานะคะ สวัสดีค่ะ